เฮ้ย โอ้ เอ้ โอ้ เอ้ โอ้
ไป
อะดึง
มามาดิ
อะดึง ดึงดึง
เอามา
ดึงดึงจะมาดึงห้ามคอยยิบดึงห้ามคอยคอยจ้ากระเดียงห้ามคอยประใจห้ามเดียงคอยจ้ากระเดียงจะมาดึงห้ามคอย
อะไร อะไร เฮ้ย เอาออกมาดีๆสิ เอาหัวไปค้ำไว้ทำไมล่ะ
โอ้ มึงนี่โง่จริงๆไอ้สมองกลวง
ไม่โกงได้ไงไอ้นี่ก็ทักกันขนาดนั้น
อะ
ทำขนาดนั้น
อะไรขนาดนั้นนะ
พ่อ พ่อ
เกิดอะไรขึ้นลูก
พ่อช่วยหนูด้วยพ่อ
ทำไมลูก
โอ้โห
ทำไม
เรียกเขาพ่อเป็นลูกเขาไง
อนุลูกเขา
ลูกชาย
ลูกนี่
อืม มึงไม่ใช่ลูกกู เดี๋ยวจะมายืมเพิ่มอีก
เน้น ไม่เอาแล้วไง
อันนี้คุณศรราม
ครับ
เกิดอะไรขึ้นได้มาวิ่งเล่นอะไรเจอพานทองหรือยัง
นี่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 
ในระหว่างกลางทางไปตามหาพานทองแต่เจอผู้หญิงคนนี้สวยยังก็นางฟ้าเลยแต่ไล่ปั้มผู้ชายนะฟาบาท
เขาไล่ปั้มลงมาแล้วมึงวิ่งหนี
มันจู่โจมกูอะ
แหละ
มึงเป็นผู้ชายประเภทไหนวะ
กูไม่ชอบ
เฮ้ยเป็นกูป่าไส้เอี่ยมไม่เอาเดี๋ยวกูจัดการเอง
เป็นไง
เป็นไงบ้างเธอ
หันกลับแทบไม่ทัน
ฟาบาทจัดการเลย
เดี๋ยวจัดการเอง สวัสดีครับคุณผู้หญิง
สวัสดีค่ะ
เอ่อคุณผู้หญิงมี มีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
เออก็มีนิดหน่อยค่ะ อุ๊ย คุยผู้ชายอยู่
ถ้างั้นรบกวนคุณผู้หญิงหันหน้ามาคุยกัน
ค่ะ โอ้ย
กัน หันหน้ามาคุยกันได้ไหมครับ
นี่มึงไม่ต้องกระมิดกระเมียนอีลกหมา ทำแบบที่มึงทำกับกูอ่ะ
เขามิบปากไอ้ปอดหมู
โอ้ปาก เขาหมิบไม่ได้ใช้กับปาก
มันใช้อะไรกันนะมันใช้อะไรอ่ะ
ไหนลองทำปากขมิบดิ วับดุมวับดุม
โอ้ไม่เอาเราเกรงใจ
วับดุม
อีกจังไร
ว่าใครน่ะ
เนี่ยดีนะมันน่ะพี่มันชอบเล่นอะไรแบบเนี้ย
เล่นอะไร
เนี่ยมันชอบเล่นแบบเนี้ย
เล่นอะไรอ่ะ
เอาล่ะ คนนี้เขาต่อยนางแล้ว เขาต่อยนางก็คือเขาแตะน้องเขาแตะน้องก็คือแตะตรงนี้แต่ตรงนี้เท่ากับ เท่ากับอะไรคะเท่ากับว่าเออเขาจับน้องเหรอเนี่ย เดี๋ยวแอบดูก่อนนะมา จะดูก่อนว่าผู้ชายคนนี้เขาหล่อหรือเปล่าเอ่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะหันไปแล้วเขาวิ่งหนีเหมือนไอ้สองตัวหมานั่นอีก เดี๋ยวจะยิ่งยิ่งไม่ชอบหน้ามันอยู่ เดี๋ยว สุดใหม่หนูสวยไหม ใช่ถูกแล้วหนูก็แค่นี้แหละ โอ้โหได้เห็นไหม
เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ
ตดใครไม่รู้กูเหยียบแตกไปแล้ว
แล้วประกอบยาก
ไปไปไอ้หน้าสะเก็ดตด
มันด่าสิ
ตด ตดไม่มีสะเก็ดนะ
ถ้ามันแรงๆอ่ะ <laughs> เหมือนจริงๆมึงอ่ะ
ทำอะไรด่ะ
ไม่เห็นอะไรเลย
ยังไม่ได้ก้มไปเลย
โอ้โหใส่ชุดสีม่วง ทำไมเธอช่างเลิศเลอขนาดนี้ล่ะ โอ้ย
คุยกับใครวะเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหล่อมากเธอ
คุยกับใครไม่มีใครคุยด้วยเลย มึง ตาย ก็ก้มซะมาก
พี่มันหนักอ่ะ มันหนักอันนี้อ่ะ
มันหนักสมองก็ไม่ต้องคิดมาก
พี่ หนักพวงมาลัย เอาละ โอ้ย เอาเร็วกว่าจะมองผู้ชายคนนี้ได้หนูลำบากลำบากเลย แต่เขาไม่คันนะเขาเป็นเนื้อคู่ของหนูทุกคนห้ามมองนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เมื่อกี้เนี่ยหนูก้มลงไปดู หนูก็คุยกับน้องสาวหนูด้วย น้องสาวหนูเขาก็กระซิบมาว่าล้อหล่อแล้วนี่ว่าเงี้ย
ใครเขาบอกว่าล้อหล่อแล้วแหละ
น้องสาวหนูเนี่ย
น้องสาวน้องเสืออะไรเห็นคุยอยู่คนเดียว
ไม่จ้ะใต้นี้มีน้องสาวอยู่จ้ะ
อ๋อน้องสาวชื่ออะไร
ชื่อว่าน้องหอยดอง
หอยดอง
ไง
ฮะ
เขาไม่ได้คุยกับมึงหอยดองเขาไม่ได้คุย
คุยกับใครนะเฮ้ย
ไม่ต้องไปเสือกกับฮะ
คุยกับใคร
น้องชายฮะ
น้องชายคุณชื่ออะไร
น้องมันชื่ออะไรอ่ะ
หอยดอง
ของผมหามแดดเดียวครับ หมูแดดเดียว ว่าผมไม่ได้มีคนกระซิบผม ว่าผมไม่ได้มีคนกระซิบผม
กระซิบแต่ละอย่าง
จดอะไรอ่ะ
จดชื่อ
จดชื่อคนกระซิบนุ่น
เออเนี่ยจดมองหาเขา
เอาล่ะ <laughs> เมื่อกี้หนูก้มลงไปดูนะเขาล้อหล่อเลยหนูคะ เพราะว่าเขาหยอกหนูด้วยนะเพราะว่าหนูก้มลงไปแล้วปุ๊บตรงนี้ ปั๊บ เขาแลบลิ้นหลอกหนูมาเนี่ย
แม่มีการเนี่ยส่งซิกกันเว้ย
<laughs>
เฮ้ยชอบเขาเว้ย
ชอบอะไร
เฮ้ยแลบลิ้น
ยังไม่เห็นหน้าเขาเลยเนี่ย
แลบลิ้นหลอกเขาเว้ย
เปล่าเปล่ารอให้เขาหันหน้ามาคุณครับหันหน้ามาสิครับคุณ
ไม่ได้แลบเหรอ
อ่าไม่ได้แลบลิ้น
และใครแลบ
ใครอ่ะ
เป็นอะไร ทำตามให้มัน
มันไม่หุบลิ้นก็ไม่หยุดร้องจริงๆด้วย
มันชอบ
คุณคะ
ผมว่าคุณหันหน้ามาดีกว่า
ได้ค่ะเดี๋ยวก็หันไปแล้วล่ะ
เออ
โอ้โหไม่ได้กลัวเลยเนาะ นั่นก็ติ๊กอะไร ก็เทย
มึงอย่ามาบูหลีเพื่อนกู
บูลลี่
ฉันชอบหน้ามึงสองคน
บูลลี่
กูก็ไม่ได้ชอบหน้ามึงค่ะ
ทำไม
ค่ะ
คะ ทำไมคะทำไมคะทำไมทำไมเตะเลย
เออ จะทำไมกันเนี่ย นี่นี่มาพูดใกล้เนี่ยแหมพูดแล้วอยากถีบหน้า
อืม
มานี่มา
อืม
พูดดีๆกับมันก็ได้มันคงไม่ดื้อหรอกมั้ง
มันด่าเพื่อน
เอาล่ะเธอแล้วเราจะหันไปนะเราค่อยๆหันไปนะเธอ แล้วเราก็ค่อยแบบว่าคุยกันเนาะ
ครับ
ครับ หวาน
กูไปตั้งแต่วันแรกแล้ว
เอาไปสิ ไปสิบึงมึงจะไปก็ไปเลยจ้าเรา
อ๋อกูไม่ได้อยากอยู่หรอกค่ะเป็นอะไรก่อนคะเป็นอะไรก่อนมึงเป็นอะไรก่อนคะ กูไม่ได้อยากอยู่หรอกค่ะไปค่ะอะไรก่อนมีมีปัญหาอะไรก็คุยมาเลยค่ะเป็นอะไรคะ
กูคุ้นๆนะประโยคเนี้ย
เป็นอะไรก่อนมึงเป็นอะไรก่อนมึงเป็นอะไรก่อนเดี๋ยวก่อนค่ะค่อยๆคุยค่ะ
เออ
สติค่ะสติค่ะ
<laughs> อ๋อมึงคิดเองเหรอคำเนี้ยมึงเอามาจากไหน
สติค่ะสติค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวกูจะปักหน้ามึงไว้ด้วยค่ะ
เออ เออเอาอีกเอาอีกเอาอีก
ไปไปไหนก็ไปไปอีลกแพ้
เอา กูว่าอะไรมึงนี่ยัง
รูปร่างเหมือนสบู่บูด
โอ้โหสมุทุยกูจะเจ็บปวดเหลือเกินละเอามึงจะด่าอะไรมึงก็ด่า
ส่องกระจกด้วยค่ะส่องกระจกดูรูปร่างตัวเองด้วยค่ะสติก่อนค่ะสตินะหนู
<laughs> มึงอะดูจริงนะเนี่ย
ไปไหนก็ไปไป
ไป
ไม่ เอาไง
ไอ้เจ๊กเลี้ยว โอ้ยนี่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 ดูนี่นี่กางเกงที่มันใส่เนี่ย ไอ้ไอ้ไอ้จิ้นเปรี้ยว
อะไรนะ
ไอ้จิ้นเปรี้ยว
ไอ้จิ้นเปรี้ยว
เออ
อ่าอ่าเป็นเป็นอ่าเอาไง อะไรอีกอะไรอีกโอ้ยคิดก่อนคิดก่อน
เดี๋ยวกูคิดก่อน
อ่าไอเห็นหม่ำ
ไอ้
อ่าอ่าคิดมาคิดมาอ่าให้คำหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวคิดก่อน ไอ้ควมดันใบ
อ่าไอ้ไข่ดันบวม <laughs> ด่ากูยังจะพูดผิดคิดเองปะเนี่ย
กูคิดเอง
คิดได้ไง
กูคิดก่อนกูคิดก่อนกูคิดอยู่แถวเนี้ย
อ๋อเดี๋ยวคิดก่อนเออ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  เออเออเออ
พี่แบงค์ นี่ไอ้
ไอ้เคียตึงไป อันไหนลองคิดใหม่สิ ไหนลองคิดใหม่
เดี๋ยวกูคิดก่อน
จะตามเขาไปทำไม
<laughs>
มึงจะตามเขาไปทำไม
กูมาคิดแถวนี้
มันได้มีปัญหากับมึงแล้ว
อะไร
ก็หัวหน้ากระซิบมันให้ด่าผมอะ
ใครกระซิบอ่ะไม่ได้กระซิบเลยนี่รับ
หัวหน้านั่นแหละกระซิบ
รับรางวัลอยู่เนี่ยจะไปรู้เรื่องอะไร
โอ้ มึงอย่ามามั่วดิ
เขาก็พูดแต่มึงไม่ได้ยิน มึงรู้ตัวไหมนุ่นกูจะบอกให้มึงอะ
ทำไม
ครับ
หีลัง
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ทะลึ่งเบล
มึงหีลัง
หัวหน้า มันพูดทะลึ่ง
กูไม่ได้ทะลึ่ง
เขาไลฟ์สดอยู่นะมึงเห็นไหมเนี่ย
ไลฟ์สดก็ไม่เกี่ยวเลยคนจีนเขาบอกว่าหีลังเนี่ยแปลว่าหูตึง ใช่ไหมเจี๊ยบหีลังแปลว่าอะไร ไม่รู้ไม่รู้
อ๋อไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่ลังไม่ลัง
อ๋อ
หีลังหูตึง
เอาแล้วถ้าหูไม่ตึงอ่ะ
หีไม่ได้ลังไง
มึงชัดมากเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้ว่าอะไรนี่ สติค่ะหนูสติค่ะ
ทำหน้าได้
มีอะไรมีอะไรมาเลยค่ะมีอะไรข้างมาค่ะกูรอค่ะ กูรออยู่ค่ะสติค่ะ สติค่ะหนู
พี่แบงค์
ฮะ อ๋อเดี๋ยวมานะครับคุณ
ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
นี่ผมยังไม่เห็นไม่เห็นหน้าคุณใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
เวลาสักครู่นะครับ
เรารอเธอได้
ขอเวลากันนิดนึงครับ นู่นนู่น ไม่ใช่เรียกนุ่นเฉย
นี่นี่ ลุกมาลุกมาตัวตัวไหมตะป๊อก นี่หนูไม่กลัวนะหนูไม่กลัวนะหนูพูดจริง
ขอบคุณนะครับรางวัลมอบกับเพลงโสราม
โอ้ให้นางแค่ไหนก็รอได้ค่ะ นางแค่ไหนก็รอได้ค่ะเนาะ
ขอบคุณครับ
ขนาดมองข้างหลังยังหล่อมากเลยอะทุกคน
มา
ของจริงโอ้ยทางนู้นค่ะพี่แบงค์ทางนู้นค่ะ
ครับ สักครู่นะครับคุณก็
ทำไม
หันหน้ามาคุยกันนะครับคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ค่ะเดี๋ยวจะหันไปอยู่แล้วค่ะ
ขอบคุณ
แต่
รางวัล
ครับ
ว่า
มอบกับเพลงโสนรามด้านหน้าเวทีมอบให้กับน้องนุ่น
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ย
มาถ่ายพร้อม
นะครับ
อย่ารบกวน
กันเลยค่ะ
ขอเวลาสักนิดครับเดี๋ยวเรื่องถ่ายรูปนะครับ
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวตอนเลิก
ค่ะขอบคุณนะคะ
ตอนตอนเลิก
นี้นะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
เดี๋ยวตั้งบูธด้านหน้าเวทีอย่างสวยงามเลยครับพี่น้องมาถ่าย
ขอบคุณครับ
รูป กับน้องนุ่นนะครับพี่น้องเอามาอีกแล้วหนูนุ่น
ใช่ไหม
ค่ะ
หน้าเวที
ว้าว
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับขอเวลากันนิดนึงครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเจ๊จิ๋มนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัล
ครับ
ได้ครับ เวลาสักครู่นะครับ
ขอบคุณนะครับ ขอเวลานิดนึงครับพี่น้อง
ครับ
ครับขอบคุณนะคะ
ชมการแสดงกันต่อเลยนะครับอามาอีกแล้วศรรามนะสวัสดีลูก
คุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ค่ะ รับก่อนได้เลยค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอเวลานิดนึงครับพี่น้อง
อ่า อ่า ขอบคุณครับ
ขอบคุณขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับ
เอาล่ะ
ถามมาเลยครับ
อันนี้เท่าไหร่ อันนี้เท่าไหร่ทุกคน ไม่ใช่จ้ะทูจ้ะ
ครับมาผมป้อนลูกชิ้นนะ
คุณคะเรายังไม่หิวค่ะ
โอ้โห
คือ
หมอ
อันนี้ก็คือ
ลูกชิ้น ไม่ใช่ลูกชิ้นค่ะ อันนี้เท่าไหร่เอ่ยทุกคน ไอ้นะ ไม่ใช่จ้ะสามจ้ะ
เฮ้ย
อ้าว